คุณผู้ชมครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์สวยบางเบาและสเปคดีอย่างเดียว แต่เป็นสมาร์ทโฟนที่ผ่านการทดสอบมาเป็นอย่างดีว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสบายใจอย่างแน่นอน นี่คือ OPPO A เก้าห้า ครับ เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพิรามจิโกไอทีครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี่คือ OPPO รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่คือ OPPO A เก้าห้า ครับ ในตระกูล A Series ของ OPPO เนี่ยถือว่าเป็นแชมป์เลยนะครับทำยอดขายสูงสุดในประเทศไทยมาแล้ว นี่คือรุ่นที่ขายดีที่สุดของ OPPO และวันนี้ OPPO ก็ได้ทำการ refresh รุ่น A เก้าห้า เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ในยุคที่ชิปเซ็ตขาดแคลนทั่วโลกอย่างนี้นะครับ การที่ผู้ผลิตแต่ละยี่ห้อจะจัดทำสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ แต่ OPPO ก็ไปสรรหามาให้เราจนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon โอ้โหขาดแคลนมากๆตอนนี้ รุ่นนี้ใส่มาให้นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชม สเปคของมือถือเนี่ยว่ากันจริงๆแล้วยังไงก็คงไม่ต่างกันมาก แต่สิ่งที่ OPPO ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งผมจะพูดในรีวิวนี้นะครับว่าสิ่งที่ OPPO ทำคือในเมื่อเราจัดสเปคได้ไม่ต่างจากคู่แข่งมาก แต่เราสามารถไปเน้นเรื่องของคุณภาพในการผลิต ทดสอบสมาร์ทโฟนก่อนที่จะออกมาขาย ทดสอบในทุกๆด้าน ให้มีประสิทธิภาพและมีความทนทาน และมีการใช้งานที่ดีจริงๆ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เราไปดูกันครับกับรีวิวของ OPPO A เก้าห้า เริ่มต้นที่ดีไซน์ครับ OPPO A เก้าห้า นะครับ มีรูปทรงดีไซน์ที่บางและเบามากๆนะครับ บางเพียง เจ็ดจุดเก้าห้า มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ถือจับถนัดมือมากๆ ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ นี่เป็นเครื่องตัวอย่างหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เบามากๆนะครับ ถือจับสบายมือมากๆและไม่ใช่แค่สวยงามที่ฝาหลังอย่างเดียว แต่สวยงามไปถึงเฟรมด้านข้างเครื่องเลย นี่โอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ เฟรมด้านข้างเครื่องเนี่ยมีความเงางามมากๆนะครับ นี่คือเทคนิคการชุบแบบสูญญากาศที่ให้ความเงางามด้านข้าง แล้วทำให้ตัวเครื่องเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาทันที ต่อเนื่องด้วยฝาหลังครับ นี่คือลิขสิทธิ์เฉพาะของ OPPO เลยนะครับ ฝาหลังแบบ OPPO Glow Design เป็นเทคนิคการทำฝาหลังที่ทำให้พื้นผิวของฝาหลังเนี่ยนอกจากจะไม่เป็นรอยนิ้วมือแล้วนะครับ แล้วยังมีประกายลึกๆซ่อนอยู่ข้างใน ถ้าเรายิ่งมองเข้าไปใกล้ๆนะครับ ตัวฝาหลังตัวนี้ยิ่งใกล้จะยิ่งเห็นประกายที่มันลึกและมีความละเอียดสูงมากๆ เดี๋ยวผมจะลองใช้เลนส์ macro ที่เรามีอยู่นะครับ แล้วถ่ายฝาหลังนี้ให้ได้ระยะใกล้ที่สุด เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าฝาหลังแบบ OPPO Glow Design เนี่ยมันมีความละเอียดและมีประกาย glitter เล็กๆ สวยงามแค่ไหน และไม่ใช่ฝาหลังที่มีแค่ความสวยงามอย่างเดียว ต้องเป็นฝาหลังที่มีความทนทานอีกด้วยนะครับ OPPO ได้ทำการทดสอบฝาหลังนี้อย่างโหดมากๆเลย โดยการยิงแสง ยู วี มาที่ฝาหลังนี้เป็นเวลานานถึง เก้าสิบหก ชั่วโมง เพื่อทดสอบว่าฝาหลังนี้จะสามารถใช้ได้ทนนานโดยที่สีไม่ซีดจาง ทดสอบเรื่องของการเสียดสีครับ เสียบเข้ากระเป๋าหรือเอาวัตถุมาถูบนฝาหลังตัวนี้ เพื่อให้คุณใช้งานได้โดยที่ฝาหลังตัวนี้ยังคงความสวยเมื่อใช้ไปนานแค่ไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งเอาไปทดสอบด้วยการเผาไฟ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ฝาหลังตัวนี้นอกจากสวยงามแล้ว ยังทนรอยขีดข่วนและทนไฟได้ด้วยนะ สุดยอดจริงๆ OPPO A เก้าห้า นะครับ มี สอง สีให้เลือกนะครับ ตัวนี้เป็นสี Silver นะครับ ชื่อสีของเขาคือ Glowing Rainbow Silver นะครับ เป็นสีเงินที่ขึ้นอยู่กับสภาพแสงเลย เวลาคุณโดนสะท้อนแสงโทนสีไหน เขาก็จะมีประกายออกมาเป็นโทนสีนั้น ซึ่งสวยมากๆ กับอีกสีหนึ่งเป็นสีดำครับ เป็นประกายระยิบระยับเหมือนกันเลย ตัวนั้นชื่อว่า Glowing Starry Black ครับ หน้าจอของ OPPO A เก้าห้า นะครับ เป็นจอ AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ และเป็นจอแบบ Punch Hole Display ด้วย ที่มีขนาดหน้าจอคือ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ จอ AMOLED ในทุกวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นจอที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเมื่อก่อนมาก เพราะว่าเขาจะมีระบบ เอ ไอ คอยช่วยปรับความสว่าง ซึ่ง เอ ไอ ตัวนี้สามารถปรับความสว่างได้ละเอียดมากๆนะครับ สิ่งที่ OPPO เรียกก็คือ All Day เอ ไอ Eye Care ครับ นี่คือจอที่ถนอมสายตา ไม่ว่าคุณจะใช้งานตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ตามนะครับ เขาจะมี Smart เอ ไอ Backlight ตัวนี้แหละที่เป็น เอ ไอ ที่คอยปรับความสว่างหน้าจอ ไม่ว่าคุณจะใช้งานในสภาพแสงแบบไหนก็ตามนะครับ เขาจะสามารถปรับความสว่างให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนั้นมากๆ มันทำให้หน้าจอของ OPPO A เก้าห้า ตัวนี้นะครับ ดูแล้วสบายตามากๆ แล้วก็มีอีกตัวเทคโนโลยีหนึ่งที่ชื่อว่า ดี ซี Dimming ดี ซี Dimming เนี่ยช่วยเรื่องการจัดการพลังงานของหน้าจอช่วยให้ประหยัดแบตได้ด้วยนะครับ และยังช่วยลดการกระพริบของหน้าจอทำให้เราใช้งานแล้วไม่เมื่อยล้าดวงตาด้วยนะครับ OPPO เนี่ยถือว่าเน้นเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ ใน OPPO A เก้าห้า ตัวนี้นะครับผ่านการทดสอบในทุกๆเรื่อง แม้กระทั่งหน้าจอเขาเนี่ยก็มีการทดสอบว่าหน้าจอเนี่ยมีการแผ่รังสี ยู วี ออกมามากน้อยแค่ไหน เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานหรือเปล่า ซึ่งผ่านการทดสอบมาแล้วว่าปลอดภัยแน่นอน และยังทดสอบเรื่องของความทนทาน ความปลอดภัยในการชาร์จ ความร้อนนะครับ เรื่องของการระบายความร้อน เรียกว่าทดสอบทุกด้านจริงๆ มาถึงเรื่องของสเปคครับ OPPO A เก้าสิบห้า นะครับ เลือกใช้ชิปเซตเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง นาทีนี้นะครับคุณผู้ชม ผมจะบอกว่าผู้ผลิตรายไหนที่หาชิปเซต Qualcomm Snapdragon มาให้คุณได้เนี่ยต้องยกนิ้วให้เขาเลยนะ คือหายากมาก ๆ นะครับ ทั่วโลกตอนนี้ประสบสภาวะ shortage นะครับ ไม่สามารถผลิตชิปได้ทำให้โรงงานหลาย ๆ โรงงานเนี่ยไม่มีชิปเซตให้ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ แต่ OPPO ไปหา Snapdragon หกหกสอง มาให้ แล้วข้อดีของชิปเซต Snapdragon หกหกสอง ก็คือเป็นชิปเซตที่มีหน่วยประมวลผล เอ ไอ อยู่ในตัวชิปเซตด้วยนะครับมันทำให้ OPPO สามารถดึงเอาชิป เอ ไอ ตัวนี้มาทำงานช่วยระบบของประมวลผลได้ สิ่งที่ OPPO ทำก็คือมี System Booster ครับ System Booster ตัวนี้แหละคือไปดึง เอ ไอ ที่อยู่ใน Snapdragon หกหกสอง และเอามาช่วยประมวลผลครับ แอปตัวไหนที่เราเคยใช้งานเป็นพิเศษ เป็นแอปที่เราใช้งานประจำ System Booster จะจัด Memory และความสำคัญของการทำงานให้กับแอปตัวนี้เป็นพิเศษทำให้เราสามารถใช้งานแอปที่เราชื่นชอบเนี่ยทำได้ไหลลื่นเป็นพิเศษ และแอปตัวไหนที่เราใช้งานเป็นเวลานานเป็นพิเศษ แอปตัวนั้นจะกินแบตมากเป็นพิเศษใช่ไหมครับ ตัว System Booster ตัวนี้ก็จะจัดการเรื่องของการใช้พลังงานของแอปตัวนั้น เพื่อให้ประหยัดไฟมากที่สุดนั่นเอง โอ้โห นี่ฮะ นี่คือข้อดีของการที่ชิปมี เอ ไอ แล้วยังไปทำในส่วนอื่นๆได้อีกนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ RAM แปด กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ และมีระบบ RAM Expansion นะครับ ดึงเอา ROM ที่ว่างอยู่ มาเสริมให้เป็น RAM ให้กับเครื่องเราได้ด้วยนะครับทำได้สูงสุดถึง ห้า กิก เท่ากับว่าเครื่องนี้มี RAM เป็น Physical แปด กิก บวกกับ RAM Expansion ได้อีก ห้า กิก เป็น สิบสาม กิกเลย โอ้โห ใช้งานได้เหลือเฟืออย่างแน่นอน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นี่จุใจสะใจแน่นอน พร้อมกับระบบ เอ ไอ ที่อยู่ใน Snapdragon หกหกสอง นะครับ มาช่วยจัดการพลังงานให้กับแบตเตอรี่ตัวนี้อีก ทำให้แบตเตอรี่ตัวนี้ประหยัดพลังงานและใช้ได้นานมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับระบบชาร์จ Flash Charge สามสิบสาม วัตต์ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ดึงเอา เอ ไอ มาใช้ด้วยนะครับ ถ้าคุณมีเวลาน้อยๆ คุณใช้ Flash Charge สามสิบสาม วัตต์ชาร์จเครื่องนี้นะครับ แค่ ห้า นาที คุณจะทำได้หลายสิ่งหลายอย่างมากๆ ดู YouTube ได้เกือบ สอง ชั่วโมง ชาร์จแค่ ห้า นาทีนะครับ ได้ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ชั่วโมงเลย แล้วพูดคุยโทรศัพท์แบบ voice call นะครับทำได้ถึง ห้าจุดเจ็ด ชั่วโมง หรือเล่น Instagram ได้ถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเลย เรียกว่าชาร์จแป๊บเดียวแต่ใช้งานได้นานมาก และตัวแบตเตอรี่นะครับยังมีเทคโนโลยีที่ไปดึงเอา เอ ไอ มาช่วยจัดการในเรื่องของการชาร์จนะครับ นั่นก็คือ Battery Guard และ เอ ไอ Night Charge เวลาเราใช้งาน OPPO A เก้าสิบห้า นะครับ ระบบ เอ ไอ ในเครื่องนี้เนี่ยจะคอยจับพฤติกรรมของเราว่าเราเข้านอนกี่โมง เรานอนวันละกี่ชั่วโมง แล้วพฤติกรรมการชาร์จของเราเนี่ยเราเสียบชาร์จตลอดทั้งคืน หรือว่าชาร์จเต็มแล้วดึงออก ถ้าชาร์จเต็มแล้วดึงออกไม่มีปัญหาอะไร เอ ไอ ปล่อยผ่านครับ แต่ถ้าคุณเสียบชาร์จไว้ตลอดทั้งคืน เขาจะไม่ชาร์จตลอดทั้งคืนนะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ เขาจะดูเวลาการนอนของคุณจนเป็น routine แล้วจำได้ พอคุณเริ่มเข้านอนคุณเสียบชาร์จ ระบบแบตเตอรี่และระบบชาร์จ flash charge สามสิบสาม วัตต์ตัวนี้นะครับ จะเดินการชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะหยุดชาร์จ แล้วรอตอนคุณใกล้ๆตื่น สมมุติคุณตื่น เจ็ดโมงเช้าพอ หกโมงเช้าปุ๊บ ระบบจะชาร์จต่อจาก แปดสิบ ไปจนถึง ร้อย เพื่อให้คุณตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย คุณก็ได้แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน และได้แบตเตอรี่ที่มีสุขภาพดีมากๆ นี่คือข้อดีของการมี เอ ไอ นะครับ นอกจากนี้ยังมี Charging Heat Control นะครับ เป็นตัวที่ควบคุมอุณหภูมิในระหว่างการชาร์จ ถ้าระหว่างชาร์จเนี่ย ถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่มีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะลดกำลังการชาร์จลง แล้วปล่อยให้แบตเตอรี่นี่มีอุณหภูมิลดลง แล้วถึงจะเริ่มเดินการชาร์จต่อ ต้องใช้วิธีนี้ครับ ถึงจะทำให้การชาร์จนั้นมีประสิทธิภาพชาร์จได้อย่างรวดเร็ว และทำให้แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานยาวนานด้วยนะครับ นอกจากนี้เขายังมีเรื่องของโหมดประหยัดพลังงานนะครับ อย่าง Super Power Saving Mode ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าหากคุณทำงานมาทั้งวันแล้วก่อนจะกลับบ้านนะครับ แบตจะหมดก่อน ถ้าแบตคุณเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผลักไปที่ Super Power Saving Mode เลย เพราะว่าพออยู่ในโหมดนี้คุณจะสามารถแชทได้อีกเป็นชั่วโมงครึ่งเลยคุยโทรศัพท์ได้อีกประมาณ สอง ชั่วโมง เรียกว่าเพียงพอต่อการที่จะทำให้คุณสามารถเดินทางกลับบ้านได้นะครับ ติดต่อสื่อสารได้ตลอดจนถึงบ้านอย่างแน่นอน และยังมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับ เขาเรียกว่า Super Night Time Standby ในกรณีที่เราลืมชาร์จมือถือ หรือเราไม่ได้เสียบชาร์จตลอดทั้งคืน แล้วเราก็กลัวว่าเราเปิดมือถือไว้ทั้งคืนเนี่ย แบตมันจะลดลงเยอะใช่ไหมครับถ้าเราเปิดโหมด Super Night Time Standby อันนี้เอาไว้นะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะปรับลดการใช้พลังงานหมดเลย Notification เสียงเรียกเตือนอะไรก็จะลดลงทั้งหมด คุณเปิดเครื่องทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะครับ สมมุติคุณนอน แปด ชั่วโมง แบตเตอรี่จะลดลงไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห ตื่นเช้ามาแบตเตอรี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ แล้วก็พร้อมที่จะไปใช้งานในชีวิตประจำวันต่อได้ ทั้งหมดนี้นะครับ รันอยู่บน Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งมีฟังก์ชันเสริมเยอะแยะมากมาย OPPO นะครับ พัฒนา Color โอ เอส มาหลายปีแล้วนะครับ ตอนนี้มีฟีเจอร์เด็ดๆ เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ เริ่มจาก Flex Drop นี่คือฟีเจอร์ในการปรับขนาดหน้าต่างแอปพลิเคชันบนหน้าจอครับ เราสามารถลดขนาดของแอปพลิเคชันลงได้ ทำให้เราสามารถเปิด สอง แอปได้บนหน้าจอเดียวกัน ทำงานแบบ multitasking นะครับ ข้ามไปข้ามมาสลับแอปไปมาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวที่น่าสนใจก็คือ private save ตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นเซฟลับที่เราเอาไว้เก็บไฟล์ข้อมูลส่วนตัวเราที่เราไม่อยากให้ใครอื่นมาเปิดเจอนะครับ สมมุติว่าเรามีความลับนะฮะ จะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามแต่ คุณมีความลับของคุณอยู่ในมือถือเครื่องนี้ คุณจัดเก็บไว้ใน private save นะครับ ซึ่งคุณต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อย คุณจะสามารถใส่เก็บไฟล์เอกสาร ไฟล์รูป ไฟล์วิดีโอ ไฟล์เสียงนะครับ ใส่เข้าไปไว้ใน private save นี้ แล้วสามารถอัปโหลดขึ้นคลาวด์ได้ด้วยนะครับ เขาจะมีคลาวด์ที่ชื่อว่า Hey Tab Cloud นะครับ โยนขึ้นไปไว้บนคลาวด์ก็ได้ ก็จะทำให้ไฟล์ข้อมูลส่วนตัวของคุณนั้นน่ะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ปิดท้ายด้วยฟังก์ชัน All Scenario เอส โอ เอส นะครับ หรือฟังก์ชัน Emergency เมื่อมีเหตุฉุกเฉิน แต่เราต้องไปตั้งค่าเอาไว้ก่อนสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ เวลามีเหตุฉุกเฉินเราตั้งค่าไว้ว่าเราจะให้โทรศัพท์ไปที่หน่วยงานไหน จะโทรหาตำรวจ จะโทรขอความช่วยเหลือจากใคร แล้วก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ส่งข้อความไปหาใคร ใส่ข้อความที่เราต้องการเอาไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งได้อีกนะครับ ว่าจะให้หน้าจอกระพริบเป็นสัญญาณฉุกเฉินไหม หรือว่าจะให้ตัวเครื่องส่งเสียงร้องเตือนนะครับ ก็จะช่วยให้เราเวลามีเหตุฉุกเฉินเนี่ย เราแค่สั่งงานด้วยการกดปุ่ม power ห้า ครั้งติดกันนะครับ จึ๊ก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 ห้าครั้ง แล้วทั้งหมดนี้จะทำงานโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ ช่วยคุณได้แน่นอนในยามฉุกเฉิน แต่ต้องตั้งค่าไว้ก่อน ทั้งหมดนี้คือฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่ใน Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นี้ครับ OPPO A95 ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง เล่นเกมได้ไหลลื่นอยู่แล้วนะครับ ชิปเซ็ตตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้ว แต่ว่า OPPO เองเขาก็มีระบบที่เรียกว่า Hyper Boost ตัวนี้เนี่ยจะรวบรวมพลังงานทั้งหมดไปที่กราฟิกของเกมเลย รักษาความเสถียรของเกมนะครับ รักษา frame rate แล้วก็ปรับ response ของหน้าจอทัชสกรีนให้เราตอบสนองได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ พอเราเข้าเกมมาเนี่ยเราก็จะเจอกับเกม Space ครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ดูแลเรื่องของเกมโดยเฉพาะ ในเกม Space เนี่ยเราสามารถเลือกปรับ Performance ของเครื่องได้นะครับ จะเอาแบบ Low เพื่อประหยัดแบต หรือจะเอาแบบ Balance เพื่อให้สมดุลทุกอย่าง หรือจะเอาแบบ Pro ก็คือรีด Performance แบบสุดๆ เพื่อการเล่นเกมไปเลยนะครับ แล้วเรื่องของการแจ้งเตือน notification อันนี้เขาก็ปรับปรุงใหม่ เป็นแบบ bullet notification ก็คือเขาจะเป็นหน้าต่างลอยๆขึ้นมา ถ้าเราแค่ต้องการอ่านข้อความที่ถูกส่งเข้ามา เราก็จะอ่านได้ง่ายๆ โดยที่มันไม่บดบังหน้าจอเกมของเรา หรือถ้าเราอยากจะตอบกลับก็ทำได้ง่าย เพราะว่ามันเป็น pop up ขึ้นมาเล็กๆนะฮะ ไม่บังหน้าจอนะครับ
Target down! I'm hurt! Enemy down!
ตอนเล่นเกมก็ไหลลื่นเลยนะครับ ผมลอง Call of Duty นะครับ แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานลอง พับ จี ด้วยนะครับ เล่นเกมก็ภาพกราฟิกสวยไหลลื่นนะครับ ควบคุมได้ดีมากๆนะครับ เสียงลำโพงก็ดังดีนะครับ
Need backup! Target down! Tango down! Enemy down!
และที่สำคัญคือระบบระบายความร้อนดีมากนะครับ เพราะว่าท่อระบายความร้อนที่อยู่ใน OPPO A เก้าห้า ตัวนี้นะครับ เป็นวัสดุที่ทำจากกราไฟต์ที่จะช่วยให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี เล่นเกมเนี่ยจับด้านหลังเครื่องรู้สึกเลยว่าไม่ร้อนมือนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆเลยครับ มาถึงเรื่องของสเปคกล้องครับ OPPO A เก้าห้า นะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล และ OPPO เขามีระบบ เอ ไอ Beautification ของเขาอยู่แล้ว ซึ่งจะช่วยให้หน้าเนียน ปรับ skin tone สีผิว ปรับความสวยงาม shape ของรูปหน้า อันนี้ทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นี้นะครับ มีการเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Intelligent Skin Tone เพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือใช้ เอ ไอ ลงไปปรับแต่งสีผิว ปรับโทนผิวของเราให้เรียบเนียนยิ่งขึ้น ดูดียิ่งขึ้นแน่นอน ในเมนูกล้องหน้าของเขานะครับ สามารถถ่ายได้ทุกลักษณะเลย เราจะถ่ายเป็น photo ธรรมดา หรือจะเป็น portrait ที่กล้องหน้าก็ทำได้ และยังมี Front Night Mode ด้วยอ่า Night Mode ที่กล้องหน้าก็ทำได้นะครับ เลือกได้หลายแบบเลย คุณจะถ่ายด้วยแบบ Night Mode เพื่อที่จะเปิดชัตเตอร์นานหน่อย ทำให้ได้ภาพที่สว่างทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมไปถึงฉากหลังของคุณด้วย ก็ทำได้นะครับ ไปดูนางแบบของเราเซลฟี่ด้วย OPPO A เก้าห้า ครับ กล้องหลัง OPPO A เก้าห้า นะครับ มีกล้องหลัง สาม ตัวครับ เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Depth Sensor อีก สอง ล้าน แล้วก็ Macro อีก สอง ล้านนะครับ เวลาเราใช้งานกล้องหลังนะครับ ตัวระบบ เอ ไอ เขาก็จะทำงานเป็น เอ ไอ Enhancement ซึ่งตัวนี้จะคอยเฉลี่ยแสงและปรับความคมชัดใส่สีเข้าไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิด เอช ดี อาร์ หรือใส่สีให้มันสดแค่ไหน ก็จะจัดการสภาพแสงให้เหมาะสมให้ได้ภาพที่สวยงามอยู่เสมอเลยนะครับ ตัว เอ ไอ Beauty ที่กล้องหลังก็สามารถปรับผิวหน้าให้เนียนได้ ตอนถ่าย Night Mode ตอนกลางคืน คุณก็จะได้ภาพที่สว่างไสวมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาจะเปิดชัตเตอร์นานขึ้น แล้วก็ปรับสภาพแสงลด noise ลงด้วยนะครับ ให้คุณได้ภาพตอนกลางคืนที่สว่างสดใสนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟิลเตอร์ให้เล่นด้วยนะครับ ถึง สิบห้า แบบด้วยกัน ลองไปดูภาพจากกล้องหลังของ OPPO A เก้าห้า ดูครับ นอกจากถ่ายภาพนิ่งแล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็ยังชอบถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าเราใช้โหมดวิดีโอใน OPPO A95 นะครับ สิ่งแรกที่เราจะได้คือ Steady Mode ก็คือทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เป็นระบบกันสั่น ช่วยให้เวลาคุณเดินถ่ายแล้วเคลื่อนที่ไปนะครับ จะเดินถ่ายหรือจะวิ่งถ่ายนางแบบเรานะครับ ก็จะได้ภาพที่นุ่มนวลไม่สั่นไหวนะครับ แล้วตัววิดีโอโหมดเนี่ยยังสามารถใส่ เอ ไอ Beauty ปรับผิวหน้าเนียน ปรับสีผิว skin tone ได้อีกด้วยนะครับ เรียกว่าถ่ายออกมาสวยสดงดงามอย่างแน่นอน ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปตัดด้วยแอปพลิเคชัน SoLoop ครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของ OPPO โดยเฉพาะนะครับ ได้วิดีโอสวยๆ ออกมาแบบนี้เลย และทั้งหมดนี้คือ OPPO A เก้าห้า นะครับ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดิบขายดีที่สุดในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ เพราะว่าสเปคของเขาและราคาของเขานะครับ ดูสมดุลกันมากๆ น่าใช้มากๆเลยนะครับ ราคาที่เปิดออกมาของ OPPO A เก้าห้า ก็คือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห น่าซื้อมากเลย ใช่ไหมครับ แล้วเขาจะเปิดให้จองกันนะครับ จองกันได้ก่อนใครเลยในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับ ผ่านทาง OPPO Brand Shop ทุกสาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ รีบไปจับจองกันเลยเพราะว่าคนที่จองเนี่ยจะได้รับของสมนาคุณดังต่อไปนี้ หนึ่ง อี วี ไอ พี Card นะครับ ตัวนี้รับประกันตัวเครื่อง ยี่สิบสี่ เดือน และรับประกันหน้าจอด้วยนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาท สอง mini suitcase นะครับ กระเป๋าใบเล็กน่ารักนะครับ ตัวนี้มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมของสมนาคุณทั้งหมดเนี่ยมูลค่าถึง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลย รีบไปจองกันเลยนะครับกับ OPPO A เก้าห้า